พีพี กฤษฏ์แจ้งติดเชื้อโควิดเข้ารักษาตัวแล้ว เผยทางด้านไอซ์-บิวกิ้นยังไม่พบเชื้อกักตัวรอดูอาการ ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อนักแสดงหนุ่มพีพี กฤษฏ์ออกมาแจ้งผลตรวจเชื้อว่าได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลทันที โดยทางด้านต้นสังกัดอย่างทางค่ายนาดาว ก็ไม่รีรอรีบออกมาล่อนจดหมายประกาศว่า ทางนาดาวได้รับแจ้งว่าทีมงานฟรีแลนซ์ที่ทำงานใกล้ชิดกับศิลปินในสังกัดนาดาวบางกอก ได้แก่พีพี กฤษฏ์ บิวกิ้นพุฒิพงศ์ และไอซ์พาริส ทีมงานคนดังกล่าวตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า พีพี กฤษฏ์จึงกักตัวและเฝ้าระวังตรวจ เอ ที เค โดยวันที่ ห้า มกราคม ผลออกมาเป็นพบเชื้อ จึงรีบเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาล และเมื่อยืนยันติดการติดเชื้อโควิด พีพีจะอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อทันที พีพีและนาดาวทยอยแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับพีพีให้ทุกคนเฝ้าระวังเพื่อสังเกตอาการของตัวเอง โดยงานของพีพีทั้งหมดรวมถึงการปล่อยเพลงใหม่จะถูกเลื่อนออกไปก่อนจนกว่าจะรักษาหายดี บิวกิ้นพุฒิพงศ์และไอซ์พาริสตรวจ เอ ที เค ล่าสุดไม่พบเชื้อ นาดาวต้องขออภัยทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง หากมีความคืบหน้าอื่นใด ทางนาดาวจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม